สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้บริษัทคมสันรับสร้างบ้านจะมาส่งมอบบ้านพร้อมรีวิวบ้านกันค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ ในบ้านที่เราจะส่งมอบในวันนี้ก็คือบ้านหลังนี้เลยนะคะทุกคนก็จะเป็นบ้านสีสันแบบใหม่นะคะทุกคนโดยบ้านหลังนี้นะคะก็จะทาด้วยสีขาวนะคะตัดกันกับสีฟ้านะคะเรียกว่าสีพาสเทลนั่นเองนะคะทุกคนสีฟ้าพาสเทลนะคะสวยงามมากเลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะหกสิบเก้าตารางเมตรโดยเป็นเสาสำเร็จยกพื้นสูงสี่สิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะและยังมีบันไดทางขึ้นลงนะคะทั้งหมดสามขั้นนะคะทุกคนยังมีที่วางตุ๊กตา ทั้งสองฝั่งเลยนะคะจะเป็นอ่าหินอ่อนนะคะสีเทานั่นเองนะคะในส่วนของระเบียงหน้าบ้านของเรานั่นเองค่ะ และในส่วนของเสานะคะด้านหน้าบ้านของเรานะคะก็จะตกแต่งด้วยหินกาบสีดำนะคะตัดกันกับตัวหินกาบสีเทานะคะ รอบด้วยบัวสีฟ้านะคะสีฟ้าอ่อนนั่นเองนะคะ ด้านบนก็จะเป็นระแนงสีขาวนะคะเหล็กก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันเลยค่ะทุกคนคุมโทนมากเลยนะคะด้าน ในส่วนของฝ้านะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้าค่ะ และขนาดระเบียงหน้าบ้านของเรานะคะขนาดก็จะอยู่ที่สามคูณสองเมตรนั่นเองนะคะในส่วนของฝั่งนี้นะคะก็จะมีม้านั่งนะคะแบบไม่มีที่พิงหลังนั่นเองนะคะลวดลายเดียวกันกับตัวกระเบื้องนั่นเองนะคะกระเบื้องในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะทั้งสองฝั่งเลยค่ะทุกคน นี่ สวยงามมากเลยนะคะก็จะเป็นสีบ้านแบบใหม่นะคะที่เราได้มารีวิวกันนะคะส่วนของงบก่อสร้างนะคะรวมช่างของเราแล้วนะคะก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ
โอ้โหเจ็ดแสนสองหมื่นเดี๋ยวเราตามไปชมภายในดีไหมคะ
ได้เลยค่ะต่อไปเราไปชมภายในกันได้เลยนะคะประตูด้านหน้าบ้านของเรานะคะก็จะเป็นประตูมีเนียมสีขาวนะคะแบบกระจกนั่นเองนะคะสามารถเปิดกลางได้แบบนี้เลยค่ะ มาค่ะเรามาชมภายในพร้อมกันเลย มาค่ะแล้วต่อไปเรามาชมกันต่อที่ห้องรับแขกเลยนะคะและนี่ก็คือห้องรับแขกของเรานั่นเองนะคะซึ่งมีขนาดกว้างมากเลยนะคะและขนาดของห้องรับแขกของเรานะคะขนาดก็จะอยู่ที่หกคูณสี่เมตรนั่นเองนะคะโดยผนังของห้องรับแขกนะคะก็จะทาด้วยสีฟ้าอ่อนนะคะทุกคนตัดกันกับพื้นกันเปื้อนที่เป็นสีขาวนะคะรวมถึงกระเบื้องนะคะก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อที่ฝ้าด้านบนเลยนะคะฝ้าด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะและยังซ่อนด้วยไฟสีบอมนะคะรอบล้อมด้วยไฟดาวไลน์ของฝ้าและยังมีไฟสวยงามหรือว่าไฟทรงกลมนะคะอยู่ช่วงกลางด้วยค่ะตกแต่งสวยงามมากเลย และในส่วนของห้องรับแขกนะคะก็จะมีหน้าต่างทั้งหมดสองมุมนะคะทุกคนก็จะอยู่ในมุมของหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านนั่นเองนะคะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนมีเนียมสีขาวนั่นเองนะคะ มาในส่วนของฝั่งข้างบ้านนะคะก็จะเป็น บานเลื่อนเหมือนกันนะคะทุกคนก็สามารถเปิดใช้งานได้แบบนี้เลยนะคะนี่
ถือว่าห้องรับแขกอีกหนึ่งห้องที่กว้างมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าใครชอบแบบลักษณะห้องรับแขกกว้างๆก็หลังนี้เป็นแบบได้เลย
ค่ะและภายในบ้านของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดหนึ่งห้องรับแขกสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อที่ห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะ ในส่วนของประตูนะคะก็จะเป็นเมลามีนสีเทานะคะเซาะร่องดำนั่นเองนะคะทุกคนลูกบิดก็จะเป็นลูกบิดการโยกนะคะมาชมกันต่อภายในห้องนอนนะคะภายในห้องนะคะก็จะทาด้วยสีฟ้านะคะภายในห้องก็จะมีหน้าต่างนะคะอยู่มุมนึงนะคะก็จะอยู่มุมข้าง ก็จะอยู่มุมหน้าบ้านนั่นเองนะคะจะเป็นหน้าต่างกระจกแบบสวิงนะคะแบบนี้เลยค่ะนี่ก็สามารถเปิดรับลมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะฝังด้วยไฟดอลไลน์ฝังฝ้านะคะทั้งหมดสี่ดวงเลย ในส่วนของระบบไฟนะคะทางเราก็ได้เดินท่อให้เราเรียบร้อยตามมุมที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะว่าอยากวางทีวีไว้มุมตรงไหนนะคะทางช่างของเรานะคะก็ได้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะนี่ก็จะเป็นมุมทีวีนะคะมุมปิดเปิดไฟนะคะ
อ่าพื้นกระเบื้องทั่วทั้ง บ้านทั่วทั้งหลังนี่คือเป็น
เป็นลวดลายเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะเป็นหินอ่อนสีขาวทั้งหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ไปเราไปชมกันต่อที่ห้องนอนห้องที่สองนะคะซึ่งจะอยู่ฝั่งข้างๆกันนั่นเองนะคะในส่วนของประตูนะคะก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะจะเป็นประตูเมลามีนสีเทานะคะเซาะร่องดำนั่นเองนะคะในส่วนของลูกบิดก็จะเป็นลูกบิดการโยกนะคะว้าวห้องนอนห้องนี้นะคะจะทาด้วยสีชมพูนะคะชมพูชมพูอ่อนนั่นเองนะคะจะมีหน้าต่างนะคะฝั่งหลังบ้านนะคะจะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนะคะสามารถเปิดใช้งานได้อย่างนี้เลย ขนาดของห้องนอนห้องที่สองนะคะขนาดก็จะอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะคะ ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้าทั้งหมดสี่ดวงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะคะเดี๋ยวเราพาชม ทั่วห้องนะคะ ถือว่าเป็นขนาดที่พอดีนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปใครที่ชอบขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่ห้องครัวกันได้เลยนะคะซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับห้องนอนห้องที่สองเลยนะคะทุกคนในส่วนของประตูนะคะก็จะเป็นประตู กระจกแบบผลักนั่นเองนะคะนี่ เข้ามาชมกันต่อได้เลยค่ะในส่วนของขนาดของห้องครัวนะคะก็จะขนาดอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะคะทุกคนก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำเร็จนะคะจะเป็นครัวทรงโมเดิร์นนั่นเองนะคะในด้านหน้าของเคาน์เตอร์นะคะก็จะมี ลวดอ่าก็จะมี ตู้เก็บของให้ด้วยด้านล่างนั่นเองนะคะก็สามารถเปิด เก็บของได้แบบนี้เลยค่ะจะเป็นแบบหน้าต่างแบบบานเลื่อนนั่นเองนะคะทุกคนเก็บของได้จำนวนมากเลย ในส่วนของด้านบนนะคะก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะซึ่งลูกค้าได้เลือกแบบแล้วก็ได้ซื้อให้ทางช่างของเราได้มาติดตั้งให้นั่นเองนะคะ ก็ตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะว่าอยากได้แบบไหนส่วนของผนังนะคะก็จะปูด้วยกระเบื้องเหมือนกันนะคะทางฝั่งนี้และฝั่งนี้นะคะก็จะทาด้วยสีครีมนะคะทุกคน นี่ของมุม
สวยอีกหนึ่งแบบสำหรับห้องครัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนของเคาน์เตอร์นะคะก็จะมีซิงค์ล้างจานนะคะทั้งหมดสองหลุมอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะคะฝั่งหลังบ้านนะคะสามารถเปิดรับลมได้แบบนี้เลยนะคะ อ่า และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคนในฝั่งนี้นะคะอยู่โซนเดียวกันนะคะก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะก็จะมีห้องน้ำอยู่โซนเดียวกันเลยและยังมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ของมุมตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน อ่า มาชมกันต่อที่ห้องน้ำกันได้เลยค่ะ นี่ขนาดห้องน้ำก็กว้างมากเลยนะคะซึ่งขนาดก็จะอยู่ที่สองคูณสองเมตรนั่นเองนะคะโดยภายในก็จะติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นชักโครกลูกค้าก็สามารถเลือกแบบมาได้เลยนะคะอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะพร้อมชุดกระจกนะคะแล้วก็ราวแขวนนั่นเองนะคะ ภายในห้องน้ำห้องนี้นะคะก็จะปูด้วยกระเบื้องเน้นสีขาวนั่นเองนะคะทุกคนก็จะ มาในส่วนของโซนห้องอาบน้ำนะคะก็จะมี การติดตั้งฝักบัวเล็กใหญ่นะคะตามที่ลูกค้าต้องการเลยแล้วก็รวมถึงเชลฟ์ติดตั้งแบบติดผนังนะคะทุกคนอันนี้ก็ติดตั้งแบบสำเร็จเลยค่ะโดยห้องน้ำนะคะไม่ได้แบ่งพื้นเปียกและพื้นแห้งแล้วก็ไม่ได้แบ่งโซนห้องน้ำและห้องส้วมนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะในส่วนของกระเบื้องก็จะแตกต่างกันค่ะก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีเทานะคะแบบด้านนั่นเองนะคะกันลื่นได้ดีเลย ด้านบนนะคะก็จะมีช่องระบายอากาศนะคะแล้วก็มีหน้าต่างบานเล็กนะคะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้านั่นเองค่ะ
ซึ่งประตูห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะบานเลื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองค่ะ
ค่ะตัวนี้เขาเรียกบานเลื่อนแบบบานฝ้า
ค่ะ
ซึ่งนิยมทำเป็นประตูห้องน้ำนะคะจากที่เราเห็นเนาะ
ใช่แล้วค่ะ อ่าและไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะด้านหลังของเรานะคะก็ยังมีประตูนะคะสามารถปิดเปิดไปด้านนอกได้ด้วยนะคะก็สามารถเปิดทะลุออกไปได้เลยนะคะก็จะเป็นประตูไม้นะคะทาด้วยสีขาวลูกบิดกันโยกนะคะทางขึ้นลงก็จะมี บันไดทั้งหมดสามขั้นเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหลัง ของตัวบ้านและรอบตัวบ้านนะคะพร้อมกันเลย มาค่ะเรามาเริ่มชมกันในส่วนของด้านฝั่งของข้างบ้านกันได้เลยนะคะในส่วนของตัวบ้านนะคะก็จะทาด้วยสีขาวนะคะทุกคนตัดกันกับตัว ขอบบัวนะคะที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะหรือว่าเรียก ภาษาบ้านเราก็จะเป็นพาสเทลนั่นเองนะคะทุกคนสีพาสเทล
และขอบกันเปื้อนก็จะเป็นออกสีม่วงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะด้านล่างก็จะออกสีม่วงอ่อนๆค่ะทุกคน
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งแบบที่เราก็ไม่ค่อยเห็นในการทาสีพวกนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าใครชอบลักษณะไหนยังไงก็เอาไปเป็นแบบได้แจ้งช่างเราได้นะคะ
นี่ค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าบ้านของเรานะคะ โดยมุมบ้านนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยไม้ฝาเชอร่านะคะ ทุกคนตามขอบมุมบ้านแบบนี้เลยนะคะ กันกับตัวสีบ้านที่เป็นสีขาวได้อย่างสวยงามเลย มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุมหน้าต่างนะคะ ซึ่งอยู่ห้องรับแขกของเรานั่นเองค่ะ มา ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งระเบียงหน้าบ้านนะคะ อ่า
ก็เนี่ยค่ะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าตำแหน่งมุมบ้านก็จะมีไฟกิ่งนะคะ ประดับตกแต่งทั้งหมดเลยแบบนี้เลยสวยๆนะคะ
ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างบ้านนะคะ เสริมด้วยฝาไม้ฝาเชอร่าด้วยนะคะ ทุกคนสวยงามมากเลย มาค่ะ เรามาชมกันต่อที่ด้านข้างของฝั่งนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบเลยนะคะ ทุกคน จะไม่มีหน้าต่างนะคะ นี่จะเป็นแบบเรียบเลย
จะมีหน้าต่างแค่ด้านหน้าที่เป็นแบบสวิงนะคะ ที่เราพาชม
ใช่แล้วค่ะ
จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ เรียบๆในวันนี้
มาในส่วนของฝั่งนี้ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหลังของตัวบ้านแล้วนะคะ
เป็น
นี่
หน้าต่างของห้องนอนห้องที่สองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ระบบน้ำระบบไฟเช่นเคย มีการเดินเข้าเรียบร้อย
ค่ะ โอเค และเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ชมทั้งภายนอกภายในพร้อมกันแล้วนะคะ และต่อไปเราลองไปฟังเสียงอีกหนึ่งเสียงจากเจ้าของบ้านกันได้เลยค่ะ ตามมาเลย
อันนี้เรายืนอยู่กับเจ้าของบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ ชื่อคุณพี่อะไรคะ
พี่ทศพลครับ
ค่ะ คุณพี่ทศพลนะคะวันนี้บริษัทคมสันมาส่งมอบบ้านให้คุณพี่นะคะ
ครับ
อยากให้คุณพี่พูดถึงความรู้สึกจากการเรียกใช้บริการรับสร้างบ้านกับบริษัทเป็นยังไงบ้างคะพี่คะ
ก็ ก็คือคุยเป็นกันเองเนาะคุยง่ายนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียด แกก็จัดให้ตามที่เราที่เราชอบนะครับ สวยอะครับ
ค่ะ งบก่อสร้างอยู่เท่าไหร่คะ
เจ็ดแสนสองนะครับ
ค่ะ การให้บริการของทีมช่างแต่ละทีมเข้ามาให้บริการพี่มีส่วนไหนอยากติชมบ้างไหมคะ
ก็ทุกทีมก็ก็คุยคุยคุยง่ายครับ แล้วแต่อย่างมีการเพิ่มเนาะเพิ่มเติมอะไรตรงเนี้ยเขาก็ทำให้ครับ
ค่ะ สุดท้ายถ้ามีคนที่เขาอยากได้แบบบ้านเหมือนของพี่ไปสร้างบ้าน และอยากให้พี่แนะนำคนที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านพี่อยากแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าสนใจหรืออะไรนะครับ สนใจในบ้านเนาะก็ติดต่อทางบริษัทคมสันรับสร้างบ้านได้เลยครับปรึกษาก็ได้ครับ
confirm นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้ฟังเสียงยืนยันจากเจ้าของบ้านอีกหนึ่งเสียงของเราแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เก้า นะคะ ช่างคมสันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ ที่ไว้วางใจเรียกใช้บริการบริษัทคมสันรับสร้างบ้านสายลุยไม่คุยนาน และฝากติดตามผลงานได้ที่ช่อง TikTok YouTube Facebook ด้านบนนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราทีมงานบริษัทคมสันรับสร้างบ้านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย